สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้ Raat ก็จะพาเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์ดีๆโดยการที่มือใหม่ฝึกปลูกบอนสีแบบง่ายๆนะคะ โดยเราเป็นการปลูกครั้งแรกนะคะของบอนสีเนาะก็ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปเนาะก็เราก็จะลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกผัก บางครั้งถ้าไปเที่ยวก็จะมีเที่ยวหรือบางครั้งถ้าพาไปชวนกิน เราก็จะพาชวนไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ อันนี้เราจะพามาปลูก บอนสีหนุมานออกศึกครั้งแรกเลยนะคะ เป็นการปลูกบอนสีง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดปลูกเนาะลองปลูกตาม Raat ได้เลยนะคะ ของ Raat ก็ปลูกครั้งแรก อันนี้เรา ถ้าเพื่อนๆสั่งมาทาง อินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์ก็จะมีการแพ็คส่งแบบนี้ก็เรียบร้อยสวยงามนะคะ อันนี้เราก็ได้สายพันธุ์มาจาก พี่จ๊ะเอ Channel นะคะ ซึ่งก็จะเป็น มิตรภาพชาว YouTube ของเรานะคะ ที่ส่งมาให้เราลองปลูกเนาะ เพราะเรายังไม่เคยปลูก ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็จะเป็นปลูกครั้งแรกนะคะ เราก็จะเริ่มเปิดถุงนะคะ เมื่อวานเราทำรีวิวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ มาปลูกกันนะคะ เราก็จะออกมาจาก ถุง พลาสติกแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะ ชุ่มน้ำอยู่เนาะเนี่ยค่ะ เป็นการปลูกบอนสีแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องนะคะ เห็นไหมคะ เป็นการพาปลูกบอนสีครั้งแรกในชีวิตของ Raat เลยนะคะ เพราะว่าที่ห้องเราก็จะ ปลูกแต่ผักกับผลไม้เนาะ โดยดินเราก็จะเตรียมไว้แล้วนะคะ ดินเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ก็ เทคนิคของการปลูกบอนสีให้เขาขัดสีใบแบบนี้ก็คือจะต้องใช้ ดินผสมใบมะขามนะคะ แต่ของเรายังไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้เราก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะพาเพื่อนๆ เอาปลูกเลยนะคะ โดยเราก็จะ ทิชชู่นะคะ เราก็จะเอาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะพันมาแบบนี้เนาะ เราก็จะเห็นรากเห็นไหมคะ รากของต้นบอนสีนะคะ หนุมานออกศึกนะคะ นี่เขาแยกหน่อออกมาเนาะ เราปลูกไปสักพักเดี๋ยวเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ 6 เดือนนะคะ เขาก็จะแตกหน่อมาให้เราขยายพันธุ์ อันนี้จะเป็นการผ่าหัวนะคะ นี่ พี่จ๊ะเอ๋ก็จะเก่งมากนะคะ ก็จะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ผ่าหัวได้ขยายพันธุ์ได้หลายต้นนะคะ ก็ส่งมาให้ FC ได้ลองปลูกเนาะเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอบคุณทางช่อง YouTube พี่จ๊ะเอ๋ Channel ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อบอนสีจากช่องพี่จ๊ะเอ๋ Channel ก็คอมเมนต์ไปที่ช่อง YouTube ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นการปลูกบอนสีแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องของรัฐนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วเราก็จะเอาลงปลูกเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นรากชัดเจนเนาะ อันนี้ก็ส่วนของหัวที่เขาผ่าหัวนะคะ แล้วเขารากเขาก็จะออกเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็เอาลงปลูกแบบง่ายๆ เราไม่ต้องแล้วเราก็กลบดินนะคะ ไม่ต้องกดนะคะ กลบลงไปเฉยๆนะคะ หนุมานออกศึกเราก็ปลูกลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็ปลูกแบบง่ายๆ เดี๋ยวก็จะรดน้ำเขานิดนึงเนาะ แต่เราจะซับแล้วก็รดน้ำเขาแบบนี้นะคะ นิดนึงพอไม่ต้องเยอะ นี่ ก็รดน้ำใช้ทิชชู่ซับเลยได้เลยนะคะเพื่อนๆที่นี่ เพื่อให้รากเขาติดกับดินเนาะ เพื่อให้รากเขายึดดินนะคะ ไม่ต้องรดเยอะนะคะ นี่ แล้วเราก็จะได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นการปลูกบอนสีแบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องของรัฐนะคะ ครั้งแรกที่เราลองปลูกก็ขอบคุณพี่จ๊ะเอ๋ Channel มากๆนะคะ ที่ส่งมาให้รัฐลองปลูกเนาะ ก็ได้ทำการทดลองปลูกไปครั้งแรกก็ขอให้บอนสีออกกัดสีใบสีสดใสสีสวยนะคะ หัวใจเราจะได้เป็นสีชมพูคล้ายสีบอนสีนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นการพาปลูกบอนสีแบบง่ายๆสำหรับเทคนิคมือใหม่ที่ใครไม่รู้จักปลูกก็ลองปลูกได้แบบง่ายๆ ฉบับหลังห้องเหมือนรัฐเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching my video. Have a nice day. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ